สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองขวดเมนทอสกับขวดเป๊ปซี่กันนะกับน้ำเป๊ปซี่กันนะครับ
ว่ามันจะเป็นไงอะครับ
ใช่ครับ
เอากี่เม็ดอ่ะ
เอาดูก่อน
อ๋ออยากลองด้วยตัวเองใช่ไหมเคยเห็นในคลิปใช่ไหมอยากลองใช่ไหม
น่าจะสองเม็ดนะน่าจะสองเม็ดนะ
อ่าเป็นไง
เลย
เอามาใกล้ๆสิเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไงครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลินนะอย่าเพิ่งเลิน
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย สงสัยเป๊ปซี่น้อยไปมั้ง <laughs> คุณกินหมด
ฉีกก่อน
ไม่มีกิน เดี๋ยวไม่มีกินนะ โอ้ยกี่เม็ดแล้ว ใส่ไปกี่เม็ดแล้วครับ
อ่ะมันยังไม่เกิดผลเลยเลยอุ้ยเอ้ยฟูเร็วฟูเร็ว
<laughs> ไหนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห
ไม่ออก
ไหนลองเขย่าดิเขย่าอ่า โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเข้าหน้าตัวเองอะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลยสงสัยมันจะน้อยไปนะ ผลเป็นไงบ้างครับ เป็นไงครับ
ลองชิมดู
เออเป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
เลอ ตลกอ่ะ ไม่เอา
ไม่มีขี้
พ่อไม่เอาไม่เอาไม่เอา กินเถอะ เดี๋ยวกินเยอะนะเป๊ปซี่มันไม่ดีลูก เดี๋ยว อะไรเขาเรียกว่าอาหารไม่มีในท้องเดี๋ยวมันกัดกระเพาะลูกกินมาก
คลิปหน้าจะเป็นอะไร
ทำไงนะครับ
คลิปหน้าจะเป็นอะไร คลิปหน้าจะรีวิวอะไรก็เชิญติดตามได้เลยนะคะ
เออเอาคลิปนี้ไงครับบ๊ายบายลาไปก่อนเลยสวัสดีครับก่อนเลย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย